อุ้ยเฮ็ดแม่บึ้งละคนขี้ข้านแม่ ไอ้เหี้ยบัวบานตัวช่วงนี้มันเข้าสังคมได้แล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวแม่ล้างก่อนแม่ล้างก่อนแม่ล้างก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะ เออดูเอ้าเฮ้ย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  สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายบัวบานครับ พาครอบครัวบัวบาน ไปงานวันเกิดของ FC พอดีพ่อน้องดาวโทรมาบอกเราก็เลยจะพาครอบครัวของเราไป ให้มันดูเยอะๆ สมเกียรตินะเนี่ยโอ้โห กว่าจะออกงานได้ไม่ธรรมดานะครับในอีเวนต์ เดี๋ยวเราถ่ายก่อน
เฮ้ยอันนี้
ไปแล้ว
บนสูงเป็นอยู่ไหน
ไหน
นี่
ให้บูนะ
เออ
บนสูงเป๋แต่ว่าเก็บบ่เป็น
นะ
ดู ลูกชายก็เดินตาม ตูดมาแล้วครับ
ปล่อยให้ไป
แต่เขาก็จะให้ลูกชายเขาไปข้างหน้าก่อน โอ้โหเจ๊ไพบูลย์ครับ
โอ้โหไปครับ
เล็ม
1 2 3 4
เอ้าไหนเขาบอกว่าไม่มีช้างวะ <laughs> ไอเราก็ไปซะใหญ่เลย เอาไป
นี่ช้างงาเราเดินไปไม่ได้
โอ้ช้างงานไปไม่ได้
เจ๊ไปวนกลัว
เจ๊บุญกลัวกลัวละเจ๊ไพบูลย์
เอาเงินออกก่อน
ตัวเล็ก ช่วงนี้ตัวเล็กอีเวนต์เยอะครับ
รำใหญ่
เสกพี่เสือเคยพาขี่ช้างไหม
เชีย
เนี่ยขี่ช้างแบบพี่เนี่ย
เคย
เคยเหรอ เป็นยังไงบ้าง
ฮะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไหนเป็นอย่างนี้
ใช่
ขี่แม่ไพบูลย์ สบายไหม
สบาย
เคยขี่ลำพูนไหม
เคย
เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยอย่างเงี้ยหลังไปเงี้ย เนี่ย
<laughs> โอ้ผมไม่อยากจะเอ่ยครับขี่ลำพูนเนี่ย ผมรับหน้าที่อยู่นะเฮ้า บัวบานกลัวแม่หันตูดให้แม่ เฮ้า มันก็จะงงๆหน่อยนะ บัวบานก็จะดูแปลกๆนะที่ไม่มีโซ่ผูกตามตัวครับ ปกติจะมีโซ่ผูกตามตัวก้องล่องแก้งแรงนะฮะถ้าไปกับ พ่อเสือ ดูตูด นี่เริ่มเดินแบบปกติแล้วนะ เริ่มเดินแบบ เหมือนช้างอะ ไม่เหมือนหมู อ๋อนี่แหละช้างเชือกนี้เหรอ ที่ผูกไว้เนี่ย หน้านะครับได้ผู้ร่วมชะตากรรมด้วยแล้ว เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย พ่อยบอก โอ้ยทั้งแม่ทั้งลูกเลยจำได้น้องพ่อยบอก
จำได้ กล้าโจ๊กเขาบอกหรอนะ ตามคนเจ๊
ตามก้นเจ๊ อ๋อนี่บ่ สร้างตัวผูเขาผูไว้ตรงนี้ เราก็เลยไปไม่ได้ แล้วช้างเขาจะกระโดด โอ้โหดูเจ๊ให้บุญกลัวครับ อันนี้คืออาการกลัวของเขานะ ดูอะปกติเดินอยู่ฝั่งขวาของบัวบาน เดินฝั่งซ้ายแล้วเฮ้า เฮ้า อันนี้ก็เฮาด้วย <laughs> แต่ว่าอีเงี้ย อะไรวะ เป็นอะไรวะ
รู้สึกว่าเดินเร็ว
อ้าวเจ๊เดินเร็วแล้วเว้ย ย่านตัวผูเว้ย
ใส่
ใส่เกียร์หมาแล้ววะ
ใส่เกียร์ช้างสิ ไม่ใส่เกียร์หมา
อ๋อภาษาอีสานไงถ้าเดินเร็วเขาบอกว่าจะใส่เกียร์หมา จะเอาเจ๊ผูกแถวป่าแถวนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ ถ้าเจ๊เนี่ยรู้เรื่องเลย แต่พอเราถ่ายมันก็สตาร์ทนะ ดูเดือนเห็น เดือนกลัวไหม อ๋อเดือนไม่กลัวครับอันนี้เป็นถิ่นของเดือน กลัวไม่เดือน เจ๊แป้งกลัวไหมเจ๊แป้งไม่กลัวครับ เดือนร้องเลยครับ
พร้อมบวกนะ
เจ๊แป้งพร้อมบวก เอ้ยตัวเล็กกว่าอย่ามาซ่านะจะบอกให้
นี่อาจ
นี่เจ๊นะเว้ย แป้งบอกว่าไม่ย่านดอก
จะล้มได้เลยนะ
โอ้ยลูกพี่ใหญ่ทำไมวิ่งก็วิ่งเข้ามาหาเลย แล้วลูกพี่เล็กชนเลยนี่ คุณแน่จริงหรือบัวบาน
โอ้ คืออ้วนเดียว
โอ้ยไปหำเลยถอย ไม่เจ็บไปบุญก็ติเอา
อันนี้ไม่คิดอะไรครับอันนี้กินแต่หญ้าอย่างเดียว
โอ้ พอดีวันนี้ครับเป็นวันสุขสันต์วันเกิดครับ
ทำมันเกิด
ข องคุณอะไรนะคุณแม่
เฮ้
มาเดี๋ยวมาดามไม่อย่าไปนั่งขนาดนั้น
เอา
คุณแม่ คุณแม่ เอ้ยสุขสันต์วันเกิดใครนะ เอา นอนตัวไหน
ได้ ถอยถอย
ถอยถอยอุ้ย เขาเทียดเอาหน่อยเจ๊เขาเทียดเอา มาหน่อยมาดี บัวบาน
นี่เอาอ่อน มาหลังมู
ถอย
เอาผลไม้มาให้ไฟทองน้ำเนี่ย
มีอยู่
เขามากันเพื่อนเราบ่นี่
เขามากันหมดแล้วบัวบานก็มาแล้วรอบนึง
มากันหมดแล้วครับ กันหมดแล้วครับ
เจ้าของบัวบานแหละช้า
เอาไม่เห็นเขาบอกเนาะ
<laughs>
มาแล้ว
เอ้ย
พอดีเห็นเขาเดินออกกำลังกายบัวบานลูกพี่บัวบานเขาเดินออกกำลังกายก็เลยเรียก
อ๋อ
แกไม่อยากได้โอ้ยเพื่อนมาเอา
มาเข้ามาพอดี รับแล้วกินแล้ว
พี่นะแม่พี่
กินแล้วครับเมีย เตือนแล้วครับทรง
เฮียซ้ำนั่น
เอียงนี่
เอามา
เอา
ในเท้าเอาไปไฟท้องเนี่ย อันอาหารนั่น เอา
ดูน้องบัวบานนะครับ
บัวบานอย่าไปยึดกับน้องอย่างนั้นบัวบาน
นิสัยเปลี่ยนไปถอย
มันแม่นว่าเจ็บโป๊ะ
นิสัยเปลี่ยนไปนะเนี่ย เออดูเอ้าเฮ้ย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 ทำอะไรกัน
เฮ้ยบัวบานคิดอะไรไม่ดีกับน้องเว้ย
ถอย สายเหลืองสายเหลือง
มันแม่นบ่ล่ะจะโป๊ะ โอ้ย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 จับเนี่ยเจ้า
ถอย เออ เออ
ไปอันบอกกันให้รู้
เออ
อ๋อ วันนี้เขามาวันเกิดพี่หญิงจากกรุงเทพ
พี่หญิง จากกรุงเทพ
จ้า
โอเคครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เอาแตงมาล่างน้ำมันอะไรแตงของบัวบาน
ถอยถอย
โอ้
ถอย นี่ก็จะเป็นเดอะแก๊งนะครับ มีอยู่3เชือกครับช่วงนี้
เอามาเอาแตงมาใส่
แม่มาขี่กันเขาอีก
เยอะว่าเดา
ทุยนกกไม่ฮักเลยวะ <laughs> ว่าอะไรมานี่ผมไม่ได้มาประมาณ1 อาทิตย์นะครับต้นไม้หายเลยถอยถอย
ว่าอยากทับต้นไม้นะ
เอ๊ะเป็นยังสร้างนี่
ว่าอยากทับต้นไม้อยากทับปะนั่น
อย่าทับเฮียนอีก ลงเดี๋ยวแม่ล้างก่อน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 
โอ้ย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 
แม่ล้างก่อน
ช่วงนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับ
กินเฮียนคนอื่นนี่แซ่บเฮียนเจ้าของมีหลายปานใดก็บ่กิน
เอ้า บัวบานดูหมูหมูน้อย
เพื่อนมาไฟต้องมาจะคิดตัวนี้
อันลูกปิดให้น้ำแม่นั่นน่ะลูก อันปิดแน่ปิดน้ำหมงไฟ
หมูน้อยก็เล่นครับ โยนมาให้ทั้งผีเน่
โอ้ยโยนใหม่ทั้งพี่แน่
ทั้งผีเขาวงพอได้
ล่างมาไหนก็ยังมาล่างมาหมดเลยนี่นะ
โอ้โหบัวบานดูไอ้เหี้ยบัวบานตัวช่วงนี้มันเข้าสังคมได้แล้ววะเนี่ยโอ้โห ไม่ค่อยได้สังเกตช้างตัวเองนะครับเห็นควานเข้ามาเดินเราก็ไม่ค่อยได้ตามอะไรมากมาย
มาติดนะ ติดแล้วไปล่าง
โอ้โหหัวหน้าเก่งไหม
กินดีๆคุณพี่ใหญ่อย่ามองมาทางนี้
นั่นแหละในกล่องนั่นแหละเปิดล่าง
จะเอาคนเลยดิ
เปิดอะไรไหมเนี่ย
เอามอนี่ มันก็ระวังแต่คนเลยนี่มัน
เอา มันเดี๋ยวแต่คนสิ เอายังล่ะ
มันอะไรคน
เอาคน เอา เออลามาที่ใส่
บัวบานเรียกน้อง
กินนะพี่นะ เจ้าจับไปนะจับปุ๊บ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราปิ้นหน้ามาเลยครับ
มีเจ้าของตะแหลมอยู่ จับไปเนี่ย
พ่อดาวกลัวนะครับ
ของใครของมันครับ โอ้ยหมดละดาว จะก้มมานั่น พี่ยังกันกินไม่ค่อยแซ่บ
เอาแล้ว เอาแล้วสร้างคอย
ไปเล่นจิตผม
ออกเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ดิ อุ้ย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 พระเอกคอยไหม อุ้ยอุ้ย
เล่นนั่นล่ะเอ้ย เพื่อนแต่สิ่งที่กล้าจับ ฮะ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่เอาแบงตั้งนี้แน่ลูกพี่ โอ้ยหนอ พอแล้วพอแล้ว
นะ เจ๊ ได้ กิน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 
เนี่ยไปหรอก
ผมกินได้
เลนนะ เจเลน
กินเมื่อไหร่ไป
อุ้ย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 เฮ็ดแม่บึ้งล่ะคนขี้ข้านแม่
นอนกินเหมือนจระเข้
อุ้ย
บัวบานเอ้ยยังไม่กินไก่ดาวแล้วมันจะนิสัยคือกับดาว
เด็กหน่อยไว้นี่แม่ เออ แต่มันกินเนาะบึ้งล่ะ บึ้งล่ะ
โอ้คักเลยว่ะ
บึ้งบึ้งเขาเห็ด
แล้ว
โอ้บอกตัวโกง
ตัวโกง
ว่าย
ออกเด้อออกเด้อสองหน่อยๆนะ ง่าหน่อยเด้อโอ้พลอยทองยานเด้อ พลอยทองยาน ฝั่งซ้ายนี่ช้างกลัวนะครับ
ดาวดาวดาว
ฝั่งขวานี่ควานกลัวนะครับ เสื้อขาวๆนี่กลัวบัวบานเลย
ลูกใครลูกมัน
ลูกใครลูกมันนะครับ
แต่ว่าพ่อยต้องญาติมีกะลาล่างมาอีก ใครอยู่ตรงไหน ไอ้หมดเลย
เอาโอเคครับเราก็จะขอจบคลิปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง พลายบัวบานช่อง Elephant Thailand แล้วก็ช่อง พลายดาวมงคลนะฮะพลายพลอยทองด้วย ครับผมที่สำคัญก็คือฝากโครงการช้างของแผ่นดินของน้องพลอยทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เก็บมาเก็บมาดาวเก็บ
เขาได้ยินอยู่เมื่อกี้
<laughs>
อะไร
ลองนี่เอาไว้ไม่
ผมกินมากได้
แสดงบ้านคุณยายพลอยแก้วนี่ต้องเป็น
สวนครับ
สวนแน่
บัวบานกินไหม บัวบานวันมันใหญ่
บัวบานช้าง
ใช่
มันมากินทุเรียน แต่แม่กินอยู่
ไม่กินทั้งเปลือกเลย กรอบกรอบไม่กรอบ
เนี่ยอันนี้กรอบ
กรอบกัน
เนี่ยกรอบเหมือนกันเนี่ย
เห็นไหมครับ อร่อยแล้ว
แม่ต้องกินหมด ด้วยกัน หรือว่าเอาไว้ให้พี่นามกิน พี่ปาก
ตรงกลางก็ ไม่อร่อย
โอเคนั่งดี นะครับคุณผู้ชม ก็ต้องขอบคุณนะท่านที่ส่งทุเรียนมาให้เราแกะแล้วก็กินอร่อยมากครับ รสชาติหอมกำลังดีเลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามและคอมเมนต์ ใต้ช่องเราด้วยว่าท่านอยากให้เราทำอะไรครับเดี๋ยวเราจะ ทำคอนเทนต์นะฮะตามที่ FC เสนอมามากมากๆนะครับ เราก็จะทำ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตกินให้หมดนะครับเหลืออาจจะเหลือไว้ส่วนหนึ่งนะให้ แม่บ้านคนกินนะครับสวัสดีครับ